มีความสุขค่ะ<ม>ก็เพิ่งรู้ตัวว่าทำยูซี่มาได้ย่างเข้าปีที่เแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ<ม>แล้วก็ที่ผ่านมาขวัญไม่เคยทำการตลาดเลยมีแต่แบบลงในช่องทางส่วนตัวของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เป็นช่วงจังหวะประจวบที่มันพอเหมาะได้แล้วขวัญก็เลยเริ่มไปออกรายการที่แชร์ของพี่มดดำครั้งแรกค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเพราะว่า คือการที่แบรนด์เราสร้างแบรนด์มาแล้วอยู่ได้จนถึงระยะเวลา7ปีโดยที่อยู่ได้ทุกวันจริงๆอะค่ะจะลูกค้าพี่ๆที่เขาใช้ซ้ำอ่ะหนูก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ของเราต้องดีจริงอะ่ะเขาถึงใช้ของของเราอย่างเงี้ยมันก็ทําไห้ขวัญหายเหนื่อยเพราะว่าอย่างบริษทัทอันนี้มันเป็นของขวัญเองคนเดียวเราไม่ได้มีพาร์ทเนอร์เราไม่ได้มีแบ็กอัพเราไม่ได้มีในทุนอยู่ข้างหลัง ทุกอย่างมันคือขวานกันน้องๆในยูซี่ซึ่งแบบเราคือใหม่อะคะ่ะแต่ว่าเราทุกคนก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ทํามันไปทุกวันให้มันดีที่สุดไม่ว่าจะในเรื่องของซึ่งเราเน้นจริงๆเลยก็คือในเรื่องของตัวคุณภาพโปรดักต์อะคะ่ะเรื่องการตลาดเราไม่ได้เอาเงินไปจมตรงนั้นเพิ่งเอาเงินไปทาอันเนี้ยครั้งแรกในรอ,อบเจ็ดปี ทำไมถึงกล้าที่จะเอาเงินไปทำตลาดทั้งที่แบบตัวเราเป็นนังเอกตัวต้นที่แบบขายได้อยู่แล้วเลยนะคือมีมีมีหลายแบร์นะคะติดต่อให้ขวัญนะไปไปพูดโปรโมทแบรนด์ของคนอื่นเ mm hmm. ขาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็ทาไม่ได้ติดอะไรเพราะเราคิดว่าของของเราขายได้อยู่แล้วแล้วก็มาเป็นคําพูดคุณแม่คําพูดคุณแม่บอกว่าทําไมเราไปทําให้คนอื่นทําไมเราไม่ทําให้ตัวเราบ้าง mm hmm. หนูก็เลยแบบเจปีไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลยเหนูก็เลยแบบเพิ่งเป็นก้าวแรกที่เราทําการตลาดจริงจังแบบไปออกรายการปรากฏว่าพอวักเงินใจค่าการตลาดพี่แบ,บกกลับมาเป็นไงคุ้มไหมคุ้มกล้าบเลยเเดูงนี้ทำคั้งนานใช่ไหมใช่คือคือ เงินจํานวนเยอะหอยก็ไม่กล้าที่จะเอาเงินไปลงตรงนั้นเพราะว่าอย่างแพคเกจจิ้งอย่างของอย่างเรื่องต่างๆหรือว่าโลจิสติกอะคะ่ะมันคือเงินโหมดหนูก็ไม่อยากเอาเงินเอาเงินไปโจมอย่างเงี้ยแต่พอตอนเนี้ยพอเราทําทุกอย่าง Set up, เซตอัพสถียรได้แล้วเราก็เหมือนเอามาทาเพื่อตัวเราเองบ้านทาเพื่อตัวแทนที่อยู่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยคะ่ะ ทีนี้การที่จะพักมากกว่าเดิมแล้วเพราะว่ายิ่งพักยิ่งได้หรือถูขแล้ะใช่ก็ตอนนี้รายการติดต่อมาได้แล้วหนูพอบไปพอบออกตรงนี้ทํางานแล้วพมอบออกโดนทางรู้อย่างนี้ทําตั้งนานแล้วหรือเปล่าหรือยังว่าหนูว่ามันที่ผ่านมามันยังไม่ถึงเวลาค่ะใช่แต่ว่าพอตอนเราไปเรื่อยเืเราไม่ต้องรีบเพราะว่าถ้าเกิดหนูลงลุยการตลาดอย่างเดียวเลยแล้วหลังบ้านหนูไม่แข็งมันก็มันหนูก็ไม่ไหวแต่ว่าคือตอนเนี้ย เราก็ค่อยๆก้าวไปทีละสเตปของมาเป็นของของเราเองเราไม่ต้องรีบอยู่แล้วแค่แค่เราไม่ล้มก็พอค่ะมันเป็นจังหวะที่ลงตัวพอดีด้วยใช่เป็นจังหวะที่ลงตัวพอดีแล้วก็ใช้เวลาเซตอัพตรงนั้นนะไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าโชคดีที่ได้พี่ๆหลายๆท่านนีรเน้ยพี่ต้นแฟนพี่ใหม่ก็สอนว่าแบบเขียนสคริปเองด้วยนะเขียนสคลิปเองด้วยแต่พอไปถึงในรายการเสร็จพี่พี่ๆในนั้นก็เปลี่ยนอีกเพราะว่ามันแบบ มันมันแบบเหมือนพี่เขาไปจับจุดอะไรอย่างเงี้ยได้เอ้ยลิบทัดาดีตรงนั้นเนี่ยเอาพูดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในรายการส่วนใหญ่จะพูดเรื่องข่าวที่มันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ด้วยใช่วันนั้นก็เลยได้เหมือนได้จังหวะปลดล็อกอะไรเลยคือไม่ได้จังหวะปลดล็อกหรอกคือมันก็เป็นเรื่องของกระแสอะค่ะแล้วก็เราเป็นนักแสดงมันก็หนีไม่ได้เนาะแต่ว่าขวัญก็ทําหน้าที่ของขวัญก็คือตอบในมุมมองของเราที่ ก็เหมือนเดิมว่าเราไม่ได้ไปตอบทําลายใครเพียงแต่ว่าบางอย่างมันถึงเวลาความจริงมันก็เกิดขึ้นแต่มันก็เหมือนทาให้เราแบบว่าหลุดมาจากสิ่งที่อาจจะเป็นปมค้างในใจมาตลอดเกือบ16ปีนะคะที่คนอาจจะมองขวัญมาด้วยจากเหตุการณ์นั้นเลยแล้วเป็นภาพจํามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเกิดว่าคนอื่นมองขวัญนะขวัญเชื่อว่าเป็นคนไกลตัวไม่ใช่คนใกล้ตัว เพราะว่าคนใกล้ตัวก็จะรู้ว่าหนูเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีผลกระทบกับตัวขวัญก็คือคนใกล้ตัวไม่มีอยู่แล้วนอกจากว่าคนข้างนอกแล้วตั้งแต่สมัยก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นขวัญก็ไม่ได้มีภูมิต้านทานนะเนาะมีแค่คุณพ่อกับคุณแม่พอเราเจอเรื่องอะไรมาเราก็จะกลับบ้านแล้จะกลับบ้านแล้วเพราะคือเราอยู่ในบ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เราคือแบบเราคือไข่ในหินอะ แต่พอเราออกไปข้างนอกเราต้องเจอโดนอะไรอย่างนี้บ้างเราก็รับไม่ไหวแต่ว่าก,ก,ก็ที่ขมับอกว่าขวาต้องขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่ที่สอนให้เราแบบยืนหยัดแล้วก็ต้องทําในหน้าที่ตัวเองจนให้แล้วเสร็จถ้าไม่อย่างนั้นก็คือทีมงานคนอื่นเขาก็จะเดือดร้อนจะมันมีประโยคที่ขวัญบอกว่าหลังจากนีเวลาพูดอะไรให้ให,ให้เชื่อขวัญด้วยมันเหมือนงาน,นอัดอั้นหรือว่ายังไงคือ คือขวาญโตมาแบบนี้ขวันก็จะมีกรอบในในการทํางานหรือคําพูดหรือการกระทําของขวานซึ่งถ้าเกิดว่าคนอื่นจะมาหวังว่าให้ขวานแบบพูดไปเลยฟาดไปเลยคือกระแสสังคมอะ่ะใช่ในะปัจจุบนันแต่ว่าขวันไม่ได้โตมาแบบนี้ขวันไม่ได้โตมาจากการที่โดนสอนมาแบบนี้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าเรื่องราวข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็นแล้วแต่คาว่าอุตสาหมณีมันคือใครก็พูดได้อะคะ่ะแต่ว่าขวันก็อยากให้ อายุในการทํางานในอาชีพขวัญน่ะแบบการันตีกับมันน่าจะการันตีอะไรได้บ้างให้คนอื่นรู้หรือคิดหรือเชื่อว่าขวัญมีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นในเรื่องข่าวอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตหรอตกใจไหมคะกับคลิปที่มันออกมาที่ชาวเน็ตไปขุดมาประมาณก็สิบหกปีแล้วตกใจไหมคะที่วันคือมันมันเป็นหนึ่งในนั้นเฉยๆค่ะเราก็ก็ไม่ได้ตกใจเพียงแต่ว่า ก็สงสารน่ะหมายถึงสงสารสงสารเรื่องราวในนั้นนะคะทุกอย่างเพราะว่าคือบุคคลในนั้นมันก็มีหลายคนที่มันเกี่ยวข้องด้วยแล้วหวันว่ามันก็ไม่ควัวที่มันจะกขึ้นมาใหม่เพราะว่าบางอย่างมันก็มันคนไม่ดีเขาอาจจะปรับปรุงมาเป็นคนดีแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบบุคคลแค่สองคน เพราะหลังจากที่เราได้พูดเป็นรายการมแล้วมันมีฟิตแบ็หลังไมมาถึงขวัญเยอะเลยไหมคะคนมาขอโทษยางไงมีไหมคะแบบคนที่มีค่ะก็หนูก็พูดเล่นไปว่าหนูไป็นลักขอโทษแต่ว่าซื้ออุดหนุนแบรนด์หนูซื้อลิปติกหนูรักหนูซื้อลิปติกก็คือหนูว่าขอบคุณทุกคนที่ที่ขอโทษขวัญนะเพราะว่าอย่างแบบอย่างคำคอรหาหลายๆอย่างที่หนูไม่ได้สร้างขึ้นอย่างเงี้ยแบบทิงเจอร์เบอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่มัน มันคือขวัญจามแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแผลในใจขวาน<ม>เพราะว่าในสิ่งนั้นนะขวัญขวานไปได้ทำมันเป็นสิ่งที่คนอื่นสร้างขึ้น<ม>แต่ว่าก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาประจักษ์แล้วก็ให้ทุกคนเชื่อว่าอุตสาหะมณีไม่เคยทำลายใครอย่างไรคนก็เห็นอกเห็น okay, ใจเราว่าอู๋ต้องใช้เวลาถึง16ปีเลยเหรอกว่าที่จะแบบพิสูจน์เรื่องบางเรื่องถึงแม้ว่าจะเป็นแบบส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นใจเราสงสารเราด้วยเลยใช่หนูก็สงสารตัวเองมันก็ทําอะไรไม่ได้อ่ะค่ะพี่เพราะว่าเอก็พ่อสอนแบบนี้คุณแม่สอนแบบนี้อ่ะบางอย่างเราอยากจะทําแต่มันก็ทําไม่ได้แล้วตอนนี้ยังมีอะไรรู้สึกติดค้างหรือรู้สึกว่าอยากจะพูดอะไรอีกไหมคะหรือว่าอ่อยผ่านไปแล้วผ่านไปให้ให้ให้เหตุการณ์อะไรต่างมันพิสูจน์ไปเริ่มใหม่เลย ไม่ต้องเริ่มใหม่หรอกก็เออก็อเข้าใจขวัญมากขึ้นรักขวัญมากขึ้นแล้วก็ปกป้องขวัญอย่าทำร้ายขวัญเหมือนเมื่อก่อนก็พอแต่ว่าหลังเหตุการณ์ทันงนี้มันมีคนออกมาปกป้องเราเยอะเหมือนกันใช่มันหนูทราบซึ้งอ่ะเพราะว่าแบบโอ้ เด็กอายุ1 5บ6เนาะเจอคำบางอยา่างที่เราไม่ได้สร้างมันก็ไม่ <À S 2> ไหวแลเราพยมพูดอะไรชัดเจนแต่ว่าวันนี้มันเหมือนมีคนมาตอบแทนเราแล้วในเรื่องตรงนั้นแต่สุดท้ายท้ายสุดเลยคือหนูต้องขอ,อบคุณประแดงอ่ะขอบคุณแบบผู้ใหญ่ที่ช่องทุกคนตอนนั้นที่แบบแล้วขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนด้วยที่ ที่นําคลิปแล้วส่งให้ผู้ใหญ่ให,ให้ให้เขาทราบชัดเจนว่าก็มันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นมันบันเลยที่ทําให้ให้หนูยังมีงานอยู่อะ่ะคือขวัญไม่ใช่เป็นคนเก้วาวล้าวหรือว่าหรือหรือทำอะไรไม่ดีอะ่ะขวัญไม่เคยทําลายใครแล้วตอนนี้สบายใจขึ้นไหมคะหนูขอบคุณคุณพ่อนะกับคุณแม่มากที่แบบสอนขวัญน,นะ ใช่เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเอาลำาตัวหนูเองอะ่ะหนูก็คงแบบไม่ได้ดีไม่ได้ดีไม่ได้ดีแบบเหมือนที่ทุกคนบอกหรอกแต่ที่ถามว่าหนูอดทนได้เพราะใครทำได้เพราะใครพ่อกับแม่ค่ะ,ะ,ออะแล้วก็รักโรงเรียนด้วยรักโรงเรียนเล่าเรียนสอนหนูมาดีอ,อ,อยากจะบอกอะไรกับคนที่อยู่เพียงข้างเรามาโดยตลอดบนะ้างคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่ที่อยู่กับขวัญมาตั้งแต่แบบยุคสมัยบ้านขวัญเลยสมัยนู้นแล้วเพราะว่าคือกระแสสังคมมันโหดร้ายสําหรับขวัญมากอะ่ะแต่คือหนูก็เลือกที่จะยืนอยู่ในพื้นที่เล็กๆที่เขาปกป้องขวัญแลักขวัญแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่องทุกท่านเลยถ้าไม่อย่างนั้นหนูคง ไม่ได้อยู่วงการมาได้30ปีอะคะอ่ะแล้วท้ายที่สุดเลยก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตอะไรในชีวิตอะคะ่ะคนเดียวที่หวังดีกับเราที่สุดเลยคือคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าเขาจะแนะนําอะไรเราอยากทําหรือไม่อยากทำอะเชื่อไปเถอะเพราะสุดท้าย16ปีมันก็คือเป็นเกราะป้องกันเรามาเรื่องรายีคุณจะเป็นด็อกเตอร์แน่ 20, ๋ยวเชิญนะเชเิญพี่ทุกคนไปวันที่สิบดหลายคนก็มีคนที่รู้แต่หลายคนก็ไม่รู้ว่าเราไปซุ่มเรียนอะไรยังไงถ่ายหน้าถ่ายตาหนูถ่ายหน้าถ่ายตาไปเพื่อเรียนนี่เลยใช่ไหมคะ <laughs> คือมัน,เป,นเป็นช่วงเป็นเป็นช่วงโควิดค่ะแล้วก็หนูได้ไปเรียนแบบเรียนเรื่องต่างๆที่ที่เราไม่รู้ในเรื่องคอร์สต่างๆด้วยแล้วก็ปริญญาเอกก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจว่าอยากจะทําให้จบอย่างเงี้ยก็ถามคุณแม่คุณแม่ก็แบบก็พูดมาว่า คุณแม่ยังไงก็ได้แต่ถ้าหลักคุณพ่อพ่อก,ก็คงอยากให้เรียนจนให้สูงสุดนี่นค่ะอันนี้ขวัญเรียนเป็นทางด้านไหนสาขาไหนที่ถูกต้องที่เ่ยชื่นเออเรียนรัฐศาสตรส์สารศาสตรค<น>์ค่ะใช่เกี่ยวกับการเมืองการปกรครองก<น>ารบริหารอะไรอย่างเงี้ยมันครอบคลุม,ลมทุกอย่างเพราะว่าอย่างตอนตรีขวัญเรียนนิเทศใช่ไหมคะแล้วก็ตอนปริญญาโทหนูเรียนบริหาร mba แล้วถ้าเกิดว่าพอขวัญเรียนตรีเออขวัญเรียนปริญญาเอกแล้วก็อยากเรียนต่อยอดในเรื่องอื่นที่เราไม่รู้แล้วก็ บวกกับอายุเรามันก็สามารถทําอะไรที่เพื่อสังคมได้บ้างพ่อยก็คิดว่าเราทําเป็นฐานเอาไว้ก่อนเผื่อพอถึงเวลาถ้าเรามาใช้หรือมาหยิบจับอะไรความรู้มันคืออยู่กับเราไปจนตายอะค่ะมันไม่มีทางหายไปไหนแต่ว่าเชิญพี่ทุกคนนะการเมืองบ้างไหมคะทุกคนคือข่อไม่ได้คิดว่าจะไปในเรื่องการเมืองหรือไปไหนแค่คิดตัวเราอะว่าเราจะต่อยอดหรือทําประโยชน์ทํายังไงให้กับ ไม่ต้องประเทศก็ได้เอากลุ่มคนที่อยู่ใกล้ๆเราก่อนอหรือว่าเป็นคําแนะนําอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางอย่างมันไม่ใช่ขึ้นทําประโยชน์มันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องขึ้นสภายอย่างเดียวเราอยู่ทุกที่เราจะทําแบบไหนก็ได้เพียงแต่ว่าคุณมีความรู้พอที่จะช่วยคนอื่นแล้วหรือยังเดี๋ยต้องเป็น a, ด็อกเตอร์อุตสาหดีมันจะเรียก<อ>น้องหวนเหมือนเดิ <laughs> มแล้วแหละมันจะ,ม,ม,นจะม,มีความเขินไมมหน่อย่มันก็ต้องมีคำนำหน้าอีกอีกอีกแบบหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่เขิดนะคะเพราะว่าหนูรู้ว่าไม่มีใครเรียกหนูหรอกหรือเวาลาเรียกแบบก็เรียกต้องคนเหมือนเดิม <S <S ด็อกเตอร์ก็แค่เป็นคําแบบอยู่ในบัตรแค่นั้นเองออแล้วจะเป็นโอกาสไปเป็นอาจารย์ได้ไหมคะที่เป็นด็อกเตอร์แล้วอะไรย่างี้อาจารย์เหรอคะคงคงอยากนะคะเพราะว่าถ้าเป็นอาจารย์มันคือจะต้องมีรูทีที่มันแน่นอนอย่างขวัญก็เจียกยกราจะไปหาหลาแล้วใช่แล้วก็ไหนจะทําธุรกิจอีกแล้วก็เดี๋ยวเล่นละครอีก เราไม่มีเวลาแมนเดชขนาดนี้ไม่มีเวลาทำสวยของตัวเองเลยนะ สวยขนาดนี้เลยหรอใช่อ่ะเรียกว่าสวยรวยเก่งตอนนี่ขาดแค่คู่ค่ะอยากมีอยากมีคู่อยู่เหมือนกันของเราอยากอยากมีทุกวันตามมาอยากมีเลยอ่ะแต่เห็นไทยลายหานะ่อ่แต่เห็นล่าสุดมีหมอดูหลายๆคนดูว่าขวัญเองจะมีดวงได้อีกสองปีจะมีดวงได้เป็นคน <S 2> <S 2> ต่างชาติตาสาม,มีเป็นั่งดูคมที่ทําธุรกิจเกี่ยวกับระหว่างประเทศด้วยใดๆอย่างเงี้ยเลยหมอดูทักเอาเถอะค่ะ ใครก็ได้เอาหล่อพอต้องหล่อนะเอาหล่อพอใครไก็ได้เอาหล่อเลยหล่อหล่อดูหน้าดูตาแล้วแบบจเจริญหูจเจริญตา <c oughs> จริงๆเราเชื่อไหมแบบแว่าเขาทักมาแล้วเจาะตรงเลยนะว่าเป็นฝรั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยสนับขันขอขอเองอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ไม่ได้อยากจะเชื่อนะแต่ว่าแบบอย่างพี่แก้วอย่างเงี้ยพี่แก้วไม่ชอบแบบสายฝ่อเลยไม่ชอบเลยแล้วก็อืเลิฟเวอร์มากตอนเนี้ย พี่แก้วคือเลิฟว์แล้วรักคุณสามบีที่สุดชมทุกวันเป็นแบบแฮปปี้เฟมิลี่ของของพี่ค่ะเาจะช่วยโอกาสตอนไปเยี่ยมหลานนี่แหละหนูอาจจะไปอยู่กับพี่สตีฟแล้วก็อยู่กับเพื่อนพี่เขาสักคนหนึ่งเขาไม่จีบเราเราต้องจีบเขาแล้วแหละแล้วจริงๆพี่แก้วเองมีช่วยสกรีนหาไหมเนี่ยเขาก็อาจจะไปอยู่ในตรงั้นเขาจะมีโอกาสได้เห็นอะไรมากกว่าเราได้เจอค่ะในอ๋อพี่แกลวมีแบบว่าปักโกเลยทินเดอร์พี่แก้วแนะนำบอกว่าปักโกเลย เลือกได้ทุกที่แล้วเราลองทำไหมคะไม่มีเวลาทำยังไม่มีเวลาไลายังไม่มีคือขอจะบอกนะใครติดต่อขวัญไม่ต้องไลน์มานะโทรค่ะโทรไลน์หนูตอนนี้คือแบบ9 9 9บวกแล้วอะคือไม่ได้กดอ่านเลยปักพินจนไม่รู้จะปักพินใครก่อนหลักละโทรนะคะเราใช้โทรศัพท์เราโทรได้ค่ะโอเคนะขอบคุณค่ะขวัญถ่ายรูปกันนะ